สวัสดีครับอยู่กับช่องอ้วนพระรามสองนะครับ วันนี้มาเสนอสกูตเตอร์แปลงเครื่องมีโอนะครับ เครื่องมีเล่มให้ด้วย ดูครับนี่ความเท่ว่าเท่ขนาดไหนครับ เป็นรถแปลงนะครับ เป็นสกูตเตอร์แปลงแต่รถที่ได้มาคือรถถูกกฎหมายนะครับ ดูครับของแต่งเต็มๆทุ่มๆไฟหน้าโปรเจคเตอร์แผงคอสร้างจานดิสแต่งปั๊มแต่งแผงคอไอ้แผงคอ แผงคอ ซี เอ็น ซี กันสะบัด เก็บน็อตทองนะครับ ถังน็อตนี่คือถังน็อตจริงๆนะครับ แต่เอามาแปลงเป็นถังน้ำมัน แล้วก็มีมือเบรก เบมโบหมุดทองปั๊มบน เบมโบ ประกับโดมิโนอ่าประกับโดมิโนนะครับ ล้อเป็นล้อแต่งนะครับ ดูโหความหนาดูออฟเซ็ตของล้อโคตรเท่ โช้คหลังโอลินนะครับ เก็บสีฝาข้างใหม่อะไรใหม่หมดเลยนะครับ สีโครงเป็นสีเหลือบนะครับคาบูเอ็นโป มีท่อดูดสด ตรงนี้เป็นกระจกนะครับ กระจกอะคริลิกนะครับ ที่เหยียบ รถพร้อมขับเลยนะครับ เอาไปขับเท่ๆหรือเอาไปจอดโชว์ก็ได้นะครับ คันนี้ตอนนั้นซื้อมาจากงานสร้างเขาขายมาสี่หมื่นกว่านี้ผมไม่ได้ขี่แล้วขอปล่อยต่อแค่สองหมื่นห้าพอนะครับ งดต่อนะครับ ใครสนใจก็มาดูได้ครับ รถอยู่สมุทรสาคร สองหมื่นห้าพอครับ ใครสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ